ทำเถอะค่ะคุณทำแล้วมันก็จะดีต่อตัวคุณเองนะคะวันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องความรักความรักเป็นเรื่องความรู้สึกค่ะเป็นความรู้สึกที่ไร้รูปทรงและไม่คงรูปร่างแขกรับเชิญในวันนี้ของเรามากันด้วยใจล้วนๆคนหนึ่ง เป็นชายที่ใจเป็นหญิงอีกคนเป็นหญิงที่ใจเป็นชายแต่สองคนนี้รักกันค่ะขอเชิญพบกับคู่รักสลับขั้วอย่างคุณโค้กภูวนาถยมด้วงและคุณแพรณัฐนิชศรีประสิทธิ์ค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โอ้เตยมีภาพสวยมาเชียวเดี๋ยวนะคะใครชื่อภูวนาถคะ
หนูค่ะ
หนูค่ะ ชื่อเดียวคุณอ่านภูวนาถเมื่อสักครู่เลย โค้ก
ขา
ภูวนาถ
ใช่ค่ะ
แพร
ณัฐนิต
ทัศนิช
ค่ะ
ชื่อหญิงมาก นี่ก็ชื่อชายมาก
สื่อชาย
อ่ะเรียกกันง่ายๆที่เราทุกคนก็รู้จักเป็นทอม
ใช่
เป็นกระเทย
ใช่ค่ะ
รักกันเหรอ
ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะมา ทำทำความเข้าใจกัน คบกันมานานยัง
คบกันมานานไหมตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่า
ใช่
เอออ่ะเจอกันได้ยังไงอ่ะ
ก็คือตอนนั้นเรา ต้องทำละครเวทีก่อนจบแล้วเหมือนรุ่นพี่คนไม่พอแล้วเราก็เรียกรุ่นน้องเข้ามาช่วยใช่แล้วเขาเป็นรุ่นน้องหนูก็เขาก็เข้ามาแล้วก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เจอกัน
เออ อ่า คุณเจอกันจากการต้องทำละครเวทีของคณะ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณเป็นรุ่นพี่คุณเป็นรุ่นน้อง
ค่ะ
เจอกันปิ๊งเลยไหมแพรปิ๊งเลยไหม
ก็ ก็ตอนแรกก็ปลื้มเขาก่อนค่ะเขาใช่เขาเขาเต้นก็วันแรกที่หนูไปแล้วเขาก็กำลังเต้น
คุณปลื้มเขาอยู่แล้ว
cover อยู่กับเพื่อน
เขาเพื่อเกาหลีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
เออแล้วเป็นไง
เขาเต้น cover หนูก็ปลื้มเฉยๆแต่ตอนแรกไม่กล้าคุย
แต่ตอนแรกหนูไม่รู้นะว่าเขาแอบชอบหนูหนูก็เต้นของหนูไปน่ะนั่นแหละ
เออ เออ เออแล้วก็เต้นสวยๆของเราอย่างเงี้ยโยเออแล้วยังไงคุณมาแสดงอาการตอนไหนหรือว่าเฮ้ยเราชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ ตอนแรกก็เก็บอาการอยู่ก็แค่บอกเพื่อนว่าเออเนี่ยเราปลื้มพี่เขานะแล้วเวลาพี่เขาถือของมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสนอหน้าหน่อยไปช่วยเขายกไปอะไรอย่างงี้
เออเออ เออเออเออ
ใช่แล้วหนูก็ไม่กล้าคุยแล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาก็เห็นเห็นคงคงเห็นแล้วว่าเราแปลกๆอะเขาก็เลยทักเฟซเรามา
อ๋อก็เริ่มไป Facebook กัน
ใช่
ใช่
หลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนกันรับแอดกันไป
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไงต่อ
หลังจากนั้นก็คือแต่ก่อนหน้านี้เขาจะมีแบบว่าถ่ายรูปแอบถ่ายรูปหนูแอบถ่ายรูปหนูแล้วแท็กมาให้ในเฟซแล้วก็อ่าแล้วก็ฝากแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวอย่างเพื่อนหนูใช่ไหมเพื่อนหนูแบบมาถึงโค้กมีรุ่นน้องฝากของมาให้แล้วก็ทำท่านี้ให้
เออ เออ ไอ
หนูก็
ใครอ่ะ
ใครใครฝากเราก็ถามใครใคร
เออ
อ๋อคนนี้ฝากมาให้
เออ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 
ซึ่งซึ่งเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนที่แบบฝากนู่นแท็กรูปอะไรมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะ คุณสองคนอ่ะแพร คุณเคยมีแฟนไหม
เคยค่ะ
แฟนคุณเป็นผู้หญิง
เป็นเป็นผู้หญิง
คุณไม่เคยมีแฟนที่เป็นกระเทยแบบโค้กเลย
ไม่เคย
โค้กอ่ะ
หนู
คุณเคยมีแฟน
เคยค่ะ
แล้วเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะ
เคยมีแฟนเป็นทอมไหม
ไม่เคยค่ะคนแรกเหมือนกัน
คือครั้งแรกของทั้งคู่เลย
ใช่
คุณเคยแอบชอบแบบกระเทยคนอื่นมาก่อนไหมหรือว่านี่โค้กก็เป็นคนแรก
ชอบ ชอบแบบมองอย่างเดียวค่ะว่าเขาสวยอะไรเงี้ยเขาใช่แต่ว่าไม่ได้แบบกะจะจีบใช่ค่ะ
เออ ไม่เคยจีบ นี่คือคนแรกที่จีบเหมือนกัน
ใช่
นี่ก็เป็นคนแรกของคุณเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วคุณประทับใจอะไรซึ่งกันและกันอ่ะอย่างโค้กคุณประทับใจอะไรแพร
ถ้า ถ้าถามหนูว่าประทับใจอะไรใช่ไหมก็คืออย่างมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือหนูใส่รองเท้าผ้าใบแล้วผูกเชือกรองเท้าผิด
เออเออ
เขาก้มลงไปตรงนั้นแล้วแกะออกมาใหม่หมด
เฮ้ย
ใช่
แบบขอโทษนะอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอ
ฮะใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ใช่ แกะแล้วก็มัดให้หนูใหม่หมดเสร็จสรรพอ่ะอย่างแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งอย่างเช่นอ่าหนูเวลาใส่กระโปรงไปเรียนชุดนักศึกษาอย่างเงี้ยแบบว่าเขาบอกว่ากระโปรงสั้นเขาก็ถอดเสื้อคลุมมาปิดกระโปรง
เออ เออ เฮ้ย นี่เต้น cover เกาหลีนี่ดูหนังเกาหลีเชื่อเลย
<chuckles>
เฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ เออเออเป็นฉันฉันก็แบบว่า
ใช่ไหมเราก็รักใช
สั่นระรัวนะจ๊ะเอ่ อคือแบบคุณก็อยากทำไมคุณถึงทำให้ทำเพราะเอาใจเขาอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายังไง
ก็เขาใส่กระโปรงนะคะแล้วเวลาเวลาเขาก้มไปผูกเชือกเงี้ยก็จะโป๊ไงแล้วเราแบบเราใส่กางเกงเราทำให้เขาได้เราก็ทำ
รักด้วยห่วงด้วยอย่างนี้อ่ะแล้วคุณประทับใจในตัวเขา
ก็เขาเป็นคนที่ดูแลดูแลทุกอย่าง ซักถุงเท้าทำให้
ฮะ
ทำทุกอย่าง
อ๋อซักถุงเท้าให้เขาด้วย
ซักเลย
ใช่
เออ
เพราะว่าตอนตอนเรียนเงี้ย บ้านหนูก็ไกลหนูก็ขับรถไปกลับไม่ไหวแล้วเขามีหอก็เลยไปนอนหอ
เออ
หอเขาแล้วเขาก็ทำทำงานบ้านทุกอย่างทำกับข้าวทำอะไรให้กินเงี้ยแล้วก็ซักผ้าดูแลทุกอย่างค่ะ
คุณก็เหมือนเป็นแม่บ้านแม่สีเรือนคนหนึ่งเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ทำให้หมดเลย
ซักถุงเท้า
ทำกับข้าวกวาดห้องถูห้องหมด
ทำกับข้าว ชุดชั้นในด้วยไหมเนี่ย
ด้วยค่ะ
ด้วย
ไม่หมดเลย
เอาสิ เออเข้าใจแล้วมันก็แพ้ใจกันทางนี้ อ่ะความรักเป็นเรื่องของคนสองคนใช่แต่เรายังมีเพื่อนมีพ่อแม่มีครอบครัว
ใช่ ครอบครัว
เป็นยังไงแต่ละฝ่ายเป็นยังไงโค้กพ่อแม่รู้ไหม
ถ้าในครอบครัวหนูก็คือพ่อแม่รู้คือตอนแรกก็ยังพอรับไม่ได้เหมือนกันที่หนูเป็นแบบนี้แต่คือ
เดี๋ยวนะพ่อแม่ก็ยังไม่รับไม่ได้ที่เราเป็นกระเทย
ใช่ใช่ตอนแรกก็คือตั้งนานแล้วก็แบบว่าหนูเรียนจบชายล้วนมาด้วยไง
โอ้
ใช่ก็แบบว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะให้เลิกคบเพื่อนเป็นอย่างนี้ไปเลยคือแบบตอนนั้นเราแบบทำไมเหรอเธอเป็นอย่างนี้มันผิดอะไรคือเราเลือกเกิดไม่ได้
เออเออ
ใช่แล้วก็แบบอ่าเราก็ทำให้เขาเห็นว่าเออเราก็เราพยายามเรียนเรียนให้ได้แบบเกรดดีๆเขาก็เอาเอาเริ่มเริ่มไอ้นี่แล้วเริ่มพอใจแล้วก็สอบเอ็นติดแล้วก็แล้วก็เขาก็เริ่มแบบยอมรับมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ก็รับได้แล้วเขาไม่ว่าใช่
เออเออ เออ เขาก็รับได้ละที่เราเป็นแบบนี้เพราะเราก็ตั้งใจเรียนให้เขา
ใช่ ใช่ค่ะ
เคยพาแพรไปหาพ่อแม่ไหม
เคยค่ะ
เหรอแล้วพ่อแม่ว่าไงอะ
ใช่ ถ้าพ่อแม่ของหนูก็คือไม่ค่อยจะตกใจเลยก็คือหนูมีน้องเป็นทอมด้วย
อ๋อโค้กเป็นน้องเป็นทอมเพราะฉะนั้นที่บ้านคุ้นเคยกับทอมดี
ใช่ค่ะ
เพิ่มทอมมาอีกคนไม่แปลก
ไม่แปลก
เออ
ก็คือพ่อแม่รับได้ก็คือไม่ได้ว่าอะไร
เออ
ค่ะ
ก็ให้คบกันได้
ได้ค่ะแม่เข้าใจพ่อเข้าใจ
เออ น้องก็ชอบเลย
<chuckles>
เหมือนมีพี่ชายคน
ใช่ค่ะ
ด้านบ้านคุณละแพร
ก็ ก็ตอนแรกพ่อแม่ก็รับไม่ได้ตั้งแต่เป็นทอมแล้วก็ใช่เพราะว่า
เออก็มีปัญหาเรื่องพ่อแม่รับไม่ได้อีกเออ
ญาติฝั่งพ่อก็ทหารหมดเลยมีลูกห้าคนก็เป็นรับราชการหมดเลยห้าคน
เออเออ
แม่ก็ฝั่งแม่ก็แปดคนรับราชการหก
เออเออ
เขาก็บอกว่าเหมือนแบบว่าเออเนี่ยพ่อฝั่ง พี่แม่อะไรเงี้ยเขารับไม่ได้นะที่เราเป็นอย่างนี้
เออ
อ่าจนพอเขาเข้าใจเขาพอรับได้ที่เราเป็นทอมแล้วก็มาเจอปัญหาแบบคบกับกระเทย
เออ เออเออเคยพาเขาไปบ้าน
เคยค่ะตอนแรกพาไปพาไปไปเอาของก่อนหนูหนูว่าลงไปเอาของเขาไม่กล้าลงก็นั่งอยู่ในรถ
เออ เออ เออเออ
ใช่จนแบบแบบเออลงหน่อยเหอะอะไรเงี้ยแม่เห็นตอนแรกเขาก็ เขาเขาก็ไม่ค่อยแสดงออกมากเขาก็รับไหว้อะไรเงี้ยค่ะเออแต่เขาก็บอกเราว่าเออเนี่ยเขารับไม่ได้นะ
เออเออ เออเออ
เออที่เป็นอย่างนี้ก็ จนพาเขาไปบ่อยๆแล้วเขาก็เป็นคนขยันทำงานเขาช่วยล้างจานช่วยอะไรเงี้ยจนแม่
เออเออ โอ้
แม่ยอม
ตาย คุณเอาใจชนะคุณเอาชนะใจ แม่แฟนด้วยการแบบเข้าหาอย่างนี้เหมือนปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ทั่วไปอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนในหนังเลย
เหมือนในหนังคุณทำอะไรบ้างคุณทำอะไรบ้าง
ก็อย่างเวลาว่างก็คือหนูแบบว่ามันจะมีอ่าจานแบบว่ากินเสร็จก็ยังไม่ล้างหนูก็เอาเลยตื่นเช้าไม่รู้ทำอะไรล้างจานเลยจนแบบจะเป็นหน้าที่ประจำแล้วล้างจานเลยใช่
อ๋อเหรอ อ๋อบางทีคุณก็ไปอยู่บ้านเขาบ้าง
ใช่ค่ะ
ตื่นเช้ามาเอาละปลอดคน
ล้าง
ฉันล้างจานให้เลยแล้วกัน
ล้าง
เพื่อนฝูงอะเพื่อนฝูง
เพื่อนก็ตอนแรกก็รับไม่ได้ไม่ใช่รับไม่ใช่เชิงรับไม่ได้มันจะเป็นแบบว่าเพื่อนจะแปลกใจมากกว่าว่าอยู่ดีๆมาคบกันได้ยังไง
เออ
ใช่แล้วก็แบบ เพื่อนกลัวอย่างหนึ่ง พ่อแม่ก็กลัวกลัวท้อง แม่บอกแม่ไม่ให้คบแม่กลัวท้อง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อ ฉันเข้าใจพ่อแม่เธอฉันยังต้องปรับอารมณ์เลยเออ คือคบกับโค้กพ่อแม่กลัวท้อง
กลัวท้องอ่ะ
แล้วเราบอกเขาว่าไงอะ
บอกแม่ไม่ท้องหรอกเดี๋ยวนี้เขามีถุงแล้ว
เออ ส่วนวิธีไหนนั้นเนี่ย
ให้ไปคิดเอาเอง
ไปคิดเอาเอง
เที่ยวเอง
โอ้โหโคตรอยากรู้เรื่องนี้เลยอะ พ่อแม่เป็นห่วงเพื่อนก็เป็นห่วงว่าไม่ท้องเออกลัวท้องแต่มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
ไม่ค่ะไม่
เฮ้ยแต่คุณไม่คิดอยากจะมีลูกกันเหรอ
อยากค่ะแต่หนูว่าอยากมีหนูชอบชอบเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย
อืมเขาอยาก เด็กเล็กๆเขาชอบ
เออ
เขาแบบว่า แล้วเกิดมาไม่สงสารลูกเหรอว่าลูกจะคิดเรียกใครพ่อเรียกใครแม่
อืม ใช่กลัวแบบลูกโดนเพื่อนล้
ใช่
อ
สงสารลูก
คืออยากมีไหมอยากมีแต่นึกถึงใจลูก
ค่ะ ใช่เพราะว่า ผู้ใหญ่อะเขาก็จะมองแบบว่าผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆนะเขาจะมองว่ามันยังเป็นเรื่องแปลกสำหรับเขาอยู่
เออ
ใช่ก็สงสารเขาก็เลยแบบเออยังไม่ต้องมีหรอกเงี้ย
เดี๋ยวรอไว้พร้อมก่อน
ใช่ค่ะ รอหนูเป็นผู้หญิงเต็มตัวก่อนแล้วค่อยมีทีเดียว
อะไรวะงง ถ้าเธอเป็นผู้หญิงตัวนี้นี่ก็เป็นผู้ชายเต็มตัวสิ
แม่บอกว่าแม่บอกว่าจะให้เป็นแฟนกันถ้านี่ไปเป็นผู้ชายแล้วให้หนูเป็นผู้หญิง
คือถ้าจะให้คบกันเนี่ยเธอต้องกลับไปเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
นี่ต้องเป็นผู้ชายใช่
แล้วโค้กก็ต้องไปเป็นผู้ชาย ยากละแม่
ยาก
ยากมาก
ยาก
ยากแม่นี่เปลี่ยนคนเดียวก็ว่ายากเปลี่ยนสองคนเลย ยากแล้วเวลาคนคุณเดินไปไหนมาไหนอะมีคนแบบซุบซิบนินทาอะไรอย่างนี้มีไหม
ประจำค่ะ
มีมีอยู่แล้วค่ะปกติเลยเจอบ่อยมาก
หรอ หรอแล้วคุณทำไง
ใช่ ก็คือตอนแรกเราจะแบบว่าเดินเดินไปก็แบบเหมือนแบบชายหญิงเดินทั่วไปแบบว่ากงจูงมือเกาะแขนใช่ก็คือเราจะเห็นแล้วอะมองนี่มองแล้วซิบซิบแล้วซุบซิบแล้วแล้วก็แล้วก็มองมองทำไมมองอะไรกันแปลกตรงไหนใช่ปะ
เออเออเออ เออเออเออ
มองอะไรกันวะกลับมาคุยกันแบบมองอะไรกันวะเออ
เออเออ
แล้วแบบ
แต่สำหรับเรามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องปกติผิดปกติอะไร
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งซึ่งแบบว่าแบบอย่างเงี้ยซึ่งหนูเคยอ่านข่าวแล้วแบบว่าต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันใช่มันไม่ได้มีแค่คู่เดียวเพราะแบบเดี๋ยวเนี้ยหนูเห็นหลายคู่นะที่เป็นแบบเนี้ยแบบหนูใช่
ใช่ใช่ เออเออใช่
แบบโอเคมันก็ไม่แปลกแล้วก็ไม่สนใจแล้วไม่ใช่คนรู้จักเราเราไม่ต้องแคร์ความรู้สึกก็ได้เราเราแคร์ความรู้สึกของแบบพ่อแม่ครอบครัวคนใกล้ชิดเราดีกว่า
เออเออ เออ
ใช่
เขาเข้าใจเราก็โอเคแล้วเนาะ
ใช่ก็โอเคแล้ว
คุณบอกถึงความรักของคุณสองคนหน่อยสิว่ามันมันเป็นยังไงระหว่างคุณสองคนอะ
ระหว่างหนูสองคนเหรอหนูหนูก็ไม่รู้ว่าความสมบูรณ์แบบของคนอื่นแต่ละคนมันคงไม่เท่ากันหรอกความสมบูรณ์แบบของคนหนึ่งของหลายๆคนแต่หนูสองคนคือว่าทำตอนเนี้ยให้มันดีที่สุดแบบว่าเราไม่อยากจะคิดถึงอนาคตว่าเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมอืม
เราก็แบบพยายามทำตรงนี้ให้มันดีให้มันเต็มที่มากที่สุดจะได้ไม่ต้องมาแบบว่าเสียใจทีหลังว่าเราเราพลาดไปแล้วนะที่แบบ
อืม อืมอืม
เราไม่ทำในตอนนั้น
อืม
ใช่
แพรล่ะ
ก็เหมือนกันนะคะไม่อยากแบบคนถามว่าจะคบกันนานเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยก็บอกว่า
อืมอืม
เราก็ไม่รู้อนาคตเราอาจจะแบบ เราอาจจะเลิกกับเขาหรือเราอาจจะรักเขาไปจนวันตายก็ได้เราก็ไม่รู้เราก็แบบว่าทำตอนตอนเนี้ยให้มันดีที่สุดทำให้คนอื่นเห็นว่า
อืม
เนี่ยไอ้แปลกๆอย่างเงี้ยมันก็รักกันได้นะ
เออ
ใช่
จริงอะอย่างที่คุณพูดทั้งสองคนเลยมันไม่รู้หรอกว่าอะไรคือความสมบูรณ์แบบแล้วมันก็ไม่มีไม่รู้หรอกว่า ต้องแบบนี้กับแบบนี้สิถึงออกมาถูกต้องแล้วก็รักกันยืนยาว
ใช่
ความรักมันไร้รูปแบบจริงๆขอให้มีความจริงใจต่อกันเถอะ
ใช่ค่ะ
นั่นจึงเรียกว่าความรักวันนี้ขอบคุณทั้งโค้กและขอบคุณทั้งแพรที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวความรักของคุณทั้งคู่ให้พวกเราได้รับฟังกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามีคาถาดีๆมาบอกกันสักครู่เดียวค่ะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควร ค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้อง